ชายแฮร์เซรั่มยิ่งใช้ยิ่งชาย กระเทียมสกัดชนิดเม็ดอลิเซีย ห้าพัน ของขาวละออ Nikko พัดลมชาร์จไฟแขวนได้ ลมแรงแสงไฟสว่าง พกเดินทางสะดวก Forester มาพร้อมนวัตกรรมความปลอดภัยกว่า หนึ่งร้อย รายการ
มากันเรียกว่าสารพัดรูปแบบฮะ
ค่ะ
โอ้โหตอนนี้บอกเป็นยา E ทรี in วัน
three in one
ยา E นะ แล้ว ทรี in วัน ฮะอยู่ในซองครีมเทียมบ้างซองกาแฟบ้าง เริ่มระบาดในโลกออนไลน์แล้วท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับก็มีการเตือนบอกว่าเขาเอายา E เนี่ยไปใส่บรรจุภัณฑ์ต่างๆสังเกตก็จะยากขึ้นผู้ปกครองฟังแล้วต้องลองสังเกตดีๆเป็นพิเศษเลยโดยเฉพาะตามสินค้าเหล่านี้เดี๋ยวเราจะลองบอกว่ามีอะไรบ้างเนี่ยนะครับรองอธิบดีกรมการแพทย์นะครับคุณหมอมานัสโพธาภรณ์ก็บอกว่ายาอียาเลิฟเอ็กตาซี่เนี่ยครับเป็นยาเสพติดแบบชนิดเดียวกัน
อืม อ่า
หลอนประสาทกระตุ้นประสาทฮะแต่จะแตกต่างพวกโครงสร้างเคมีส่วนใหญ่ถ้าบ้านเราถ้าจะระบาดนะมันจะเป็นพวกกลมๆแบนๆมีสัญลักษณ์พวกกระต่ายค้างคาวนกดวงอาทิตย์
อืม
แต่ตอนนี้มันไปไกลกว่านั้นฮะเขาเอายาเนี่ยมาบดเป็นผง
ค่ะ
แล้วใส่ไปในพวกซองครีมเทียมซองกาแฟ ทรี in วัน
โอ้
แล้วก็ไปขายกันในโลกออนไลน์ เออยาพวกนี้พอเข้าไปในร่างกายมันก็จะออกฤทธิ์ฮะในเวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีฤทธิ์ก็จะอยู่ในร่างกายประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงก็จะกระตุ้นประสาทสั้นๆแล้วก็จะหลอนประสาทอย่างแรงด้วย
โอ้ย
อ่าส่วนคุณหมอสรายุทธบุญชัยพานิชวัฒนาฮะผู้อำนวยการสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีบอกว่ายาอีเนี่ยจะทำลายเซลล์สมองส่วนหน้า ก็จะเป็นสารที่ทำให้การควบคุมอารมณ์ในทำงานผิดปกติ พอออกมาปุ๊บก็จะสดชื่นอารมณ์ดีแต่พอผ่านไปสารมันน้อยลงน้อยลงก็จะเศร้าหมองหดหู่ซึมเศร้าเครียดนะฮะก็พยายามถ้าเกิดเครียดคนรอบข้างต้องดูฮะพยายามให้เขาได้ระบายออกมาจะได้ไม่เกิดเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแบบนี้ครับ
ค่ะ ดูแลคนใกล้ชิดด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับรายการข่าวข้นคนข่าวครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ว่าไงคนสวยโอ้ยอ่อนซ้อนเนี่ยแต่กี้สร้างพ่อพ่อกันแต่เราหากินคนเอ้ย เอาเด้อกับเปิ้นจังมาละพะละมาละมาลีละลำดีมาที่ดีที่สัวที่